สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันนะคะวันนี้ กินน้ำพริกตะไคร้ เหมือนเมื่อวานเสร็จแล้วมีผักสดหลายอย่าง อันนี้มีลิ้นฟ้าด้วย ลิ้นฟ้าอร่อยมากแล้วก็มีแกงเลียง วันนี้มีปลากรอบ ค่ะแล้วก็ไข่เจียวนะคะ ผักก็มีนี่กระเจี๊ยบด้วย ค่ะมีหลายอย่าง ค่ะเดี๋ยวเรากินข้าวกัน เนื้อหยวกกล้วย อร่อยมากเลยอันเนี้ย ขมนิดๆอร่อย กินกับไข่เจียวไข่เจียวใส่ผักหลายอย่าง แกงเลียง แกงเลียงอร่อยมาก ไข่เจียวคลุกข้าว กินกับน้ำพริก หยวกกล้วย คลุกกับน้ำพริก อันนี้กระเทียม แกงเลียงใส่ฟักทองใส่กุ้งแห้ง อร่อย ผักชีลาวอันนี้ผักชีลาว ชอบมากเลยอันนี้ มะเขือยาว โอ้ยอิ่ม อันนี้กินคนเดียว ไม่มีใครกินด้วย กัดได้ ข้าวหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวซดแกงเลียง อิ่ม อิ่มแล้วผักพวกนี้เก็บไว้กินพรุ่งนี้ โอ้ยอิ่ม พอละ อิ่ม กินแกงเลียงไม่หมด แค่นี้นะคะวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย